ถ้าบอกว่าไม่ได้ชอบคนที่หน้าตา เธอจะเชื่อกันหรือเปล่า สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวโชโจมังงะเรื่อง ช่อดอกไม้แด่ยัยขี้เหร่นะคะ ราคาเล่มละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ของสำนักพิมพ์บงกชนะ ทาวตะฮานะ เป็นเด็กสาวมปลายธรรมดาธรรมดา เธอใฝ่ฝันว่าอยากจะมีความรักกับเขาสักครั้ง แต่ตัวเธอเองดันมีปัญหาตรงที่ เธอไม่ได้ตรงตาม beauty standard ค่ะ วันหนึ่งเธอเอาดอกไม้ไปเปลี่ยนที่ห้องเรียน และพร่ำเพ้อถึงโชโจมังงะที่ชอบ และคนที่เข้ามาพบเขาก็คืออุเอโนะหนุ่มสุดฮอตที่มีแต่คนมารุมล้อมค่ะ ทั้งๆที่ฮานะจังรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่หัวใจของเธอก็เริ่มหวั่นไหวเข้าจนได้ เรื่องนี้เป็น love comedy ค่ะ เน้นคำว่า comedy เลย น้องนางเอกเนี่ยเขาไม่ได้ตรงตาม beauty standard เหมือนเรื่องทั่วไป ก็เลยไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ คิดลบมากๆ แถมคิดว่าคนนู้นคนนี้ก็จะไม่ชอบตัวเองเข้าไปอีก ตอนแรกฮานะจังกลัวว่าพระเอกจะเอาเรื่องของเธอไปล้อ แต่เขากลับไม่ทำแบบนั้นค่ะ แถมยังเข้าหาเธอมากกว่าเดิมด้วย น่ารักมากๆเลย พระเอกชื่ออุเอโนะเป็นคนดีที่หนึ่ง เป็นแสงอาทิตย์ของโลกใบนี้ ถามว่าสนุกไหมก็คือใช้ได้เลย แต่นิสัยคิดลบของนางเอกบางทีก็ทำให้เราหงุดหงิด แต่ก็เข้าใจได้ว่าเพราะอะไรค่ะ เนื้อหามันจะเน้น comedy มากๆจนบางทีเรื่องก็ไม่เดินเท่าไหร่ แต่อ่านๆไปรู้สึกว่าสองคนนี้